เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดพื้นที่มิติตอนที่สองร้อยสิบเอ็ดพื้นที่มิติหม้อปรุงยาที่ได้ยินสิ่งที่ของเสี่ยวไปกล่าวออกมาว่า ใช่แล้วข้าเป็นสมบัติที่มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเองและสติปัญญาของข้าในเรื่องการปรุงยานั้นอาจจะกล่าวได้ว่าถ้าข้าเรียกตัวเองว่าที่สองคงไม่มีใครกล้าเรียกตนเองว่าเป็นที่หนึ่ง เสี่ยวไปได้ยืนฟังสิ่งที่หม้อปรุงยาอยู่หงกล่าวออกมาอย่างโอ้อวดจนเวลาผ่านไปมันก็ยังคงไม่หยุดกล่าวเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้กล่าวขัดออกมา หยุดเรื่องพวกนั้นไว้ก่อนแล้วเจ้าคิดจะทำยังไงกับเศษเสี้ยวจิตวิญญาณนี้ละหม้อปรุงยาอยู่หงที่ได้ยินเฟยหลงกล่าวออกมานั้นก็ได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบออกมา อืมถ้าจะทิ้งมันไว้แบบนี้มันก็เสียดายงั้นเอามันไปด้วยดีกว่าเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่า เจ้าจะเอาเศษเสี้ยวจิตวิญญาณนั้นไปด้วยยังไงข้าไม่มีสมบัติที่สามารถเก็บจิตวิญญาณเหล่านี้ได้เลยสักชิ้นถมของพวกนั้นยังค่อนข้างหายากพอสมควรด้วย เสี่ยวไปที่ได้ยินเฟยหลงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้มองหม้อปรุงยาหยุงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามหม้อปรุงยาหยูหงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวโอ้อวดออกมาอีกว่า เจ้าจะหาสมบัติที่ไว้เก็บจิตวิญญาณเหล่านั้นทำไมในเมื่อมีค่าอยู่แล้วเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้หรี่ตามองค์หม้อผะรุงยาหยุงก่อนที่จะกล่าวออกมา งั้นที่เจ้ากล่าวออกมาแบบนั้นเพราะว่าตัวเจ้าสามารถกักเก็บเศษเสี้ยวจิตวิญญาณนี้ไว้ได้เหรอหม้อปรุงยาหยูหงที่ได้ยินเฟยหลงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยความภาคภูมิใจ ใช่แล้วตัวข้านั้นมีความสามารถมากกว่าที่เจ้ารู้มากมายเลยละและในนั้นก็คือความการผนึกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอีกอันก็คือพื้นที่มิติยังไงละ เมื่อหม้อปรุงยาหยูหงกล่าวจบก็ได้เปิดพื้นที่มิติออกมาอย่างรวดเร็วแล้วนำเสี่ยวไปเฟยหลงและเศษเสี้ยวจิตวิญญาณที่กำลังโดนโซ่สีทองรัดเอาไว้อยู่ เฟยหลงที่เห็นด้านในของพื้นที่มิตินี้นั้นก็รู้สึกแปลกใจอย่างมากเพราะว่าพวกเขากำลังยืนอยู่บนทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ที่มีต้นไม้ล้อมรอบและยังมีก้อนหินอีกด้วย แต่กลับไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยแม้แต่น้อยซึ่งนั้นทำให้เฟยหลงแปลกใจที่ได้เห็นพื้นที่ด้านในพื้นที่มิติที่มีทุ่งหญ้าเหล่านี้เติบโตขึ้นมากมายแบบนี้มัน เฟยหลงต้องยอมรับเลยว่าตัวเขานั้นเคยเห็นพื้นที่มิติมาแล้วหลากหลายแบบซึ่งส่วนใหญ่นั้นอาจจะเกิดจากยอดฝีมือในอดีตสร้างพื้นที่มิติขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ชีวิตและบ่มเพาะอย่างสงบซึ่งกระทั่งพื้นที่ตั้งนิกายต่างๆในอดีตก็มีอยู่ในพื้นที่มิติบางหงแต่ในปัจจุบันได้กลายเป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังเท่านั้น แล้วตอนนั้นเองที่เฟยหลงกำลังครุ่นคิดเรื่องราวต่างๆอยู่หม้อปรุงยาหยุงก็ได้ปรากฏตัวออกมาโดยลอยอยู่ด้านข้างเฟยหลง โลกใบนี้มนอดีตมันนั้นกล้าวใหญ่กว่านี้ไม่รู้ตั้งกี่เท่าต่อกี่เท่าแต่ตอนนี้กลับเหลือเพียงพื้นที่เล็กๆเท่านั้น เฟยหลงที่ได้ยินหม้อปรุงยาหยูหงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้รู้สึกแปลกใจอย่างมากเพราะว่าถึงแม้หม้อปรุงยาของตัวเขาในชีวิตที่ถึงจะมีพื้นที่มิติแต่ขนาดนั้นก็ใหญ่พอควร แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่เห็นตอนนี้แล้วนั้นหม้อปรุงยาของเขาก็เป็นเหมือนกับหม้อปรุงยาธรรมดาทั่วไปเลยก็ว่าได้เพราะสมบัติที่สามารถสร้างพื้นที่มิติได้นั้น ถึงแม้จะสามารถเก็บหลายสิ่งหลายอย่างไว้ด้านในได้แต่มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่สามารถเก็บสิ่งมีชีวิตได้และฟังจากที่หม้อปรุงยาหยูหงกล่าวออกมานั้นเฟยหลงก็ได้ครุ่นคิดอยู่ในใจว่า ถ้าพื้นที่มันมีขนาดใหญ่มากกว่านี้งั้นตัวตนที่ครอบครองหม้อปรุงยานี้ต้องมีพลังระดับไหนกัน เฟยหลงในตอนนี้ไม่สามารถจินตนาการการถึงพลังมหาศาลหงนั้นได้ว่าเป็นอย่างไรซึ่งตอนนั้นเองที่หม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาว่าเฮฟเจ้าตามข้ามาสิข้าจะพาเจ้าไปดูอะไรบางอย่าง เมื่อหม้อปรุงยาหยูหงกล่าวจบก็ได้ลอยไปทางที่ดูเหมือนหน้าผาให้เฟยหลงตามไปและเมื่อเฟยหลงได้เห็นสิ่งที่อยู่เบื้องล่างก็รู้สึกแปลกใจอย่างมากนี่มัน เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบสองต้นไม้หงปัญญาตอนที่สองร้อยสิบสอง ต้นไม้หงปัญญาเพราะว่าด้านล่างนั้นเต็มไปด้วยพื้นที่กว้างไกลสุดจะอย่างถึงได้และด้วยสัมผัสวิญญาณของเฟยหลงในตอนนี้ไม่อาจจะหาขอบเขตของมันได้ แต่สภาพแวดล้อมกลับแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเพราะพื้นที่พื้นที่เฟยหลงได้เห็นนั้นกลับเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่ตายแล้วแห้งเหี่ยวขึ้นอยู่เรียงราย และแม้แต่ต้นไม้ก็ดูเหมือนกับต้นหญ้าซึ่งด้านนอกนั้นไร้ซึ่งกลิ่นไอของธรรมชาติเลยแม้แต่น้อยสภาพแวดล้อมนี้ราวกับโดนพลังหระเอือไรบางอย่างดูดซับแหล่งพลังวิญญาณไปหมด เฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้กำลังจะค่อยๆไต่ลงไปเพื่อสำรวจพื้นที่เหล่านั้นแต่ก็ได้ยินเสียงของหม้อปรุงยาอยู่เหงกล่าวออกมาว่าเจ้าหนูจะทำอะไรกันเฟยหลงก็ได้กล่าวตอบกลับไปว่า ก็ข้าจะลงไปด้านล่างนะสิหม้อปรุงยาอยู่หงที่ได้ยินเฟยหลงตอบกลับมาเช่นนั้นก็ได้กล่าวห้ามอย่างสุดแรงเจ้าห้ามลงไปเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่งั้นเจ้าคงจะไม่ได้มีชีวิตกลับมาอย่างแน่นอน เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยความสงสัยที่เจ้าเห็นเหมือนจะเป็นพื้นที่พื้นที่ถูกพลังหรืออะไรดูดพลังชีวิตไปหมดไม่ใช่หรือและถึงแม้จะเหลือสิ่งเหล่านั้นอยู่อีกแต่มันไม่น่าจะอยู่ขอบขอบเขตนี้นะ หม้อปรุงยาอยู่หงที่ได้ยินเฟยหลงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่านั้นมันก็แค่เหตุผลเล็กๆเท่านั้นเองที่สำคัญนั้นมันไม่ได้มีเพียงสิ่งนั้นอย่างเดียว เฟยหลงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวออกมาแล้วยังมีสิ่งไหนอีกละหม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดอย่างไม่ยากจะพบเห็นได้ ในส่วนลึกของนั้นในอดีตเคยมีหลายสิ่งหลายอย่างถูกปลูกไว้หรือบางสิ่งบางอย่างถูกผนึกอยู่เฟยหลงที่ได้ยินสิ่งที่หม้อปรุงยาหยูหงกล่าวออกมาก็ได้ครุ่นคิดถึงความสามารถปิดผนึกอันแข็งแกร่งของมัน ซึ่งเศษเสี้ยวจิตวิญญาณที่ถูกผนึกไว้นั้นไม่สามารถดิ้นรนออกไปได้แม้แต่น้อยเฟยหลงจึงกล่าวออกมาว่างั้นเศษเสี้ยวจิตวิญญาณที่ถูกเจ้าผนึกแล้วเก็บไว้และตอนนี้มันอยู่ที่ไหน หม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาว่าเจ้าลองปีนต้นไม้นี้ขึ้นไปบนยอดมันสิแล้วข้าจะบอกให้เฟยหลงได้ทำตายที่หม้อปรุงยาหยูหงกล่าวและเสี่ยวไปที่เดินตามเฟยหลงมาตลอดก็ได้ปีนต้นไม้ตามเฟยหลงไปด้วย เมื่อทั้งสองได้ขึ้นมาถึงยอดหม้อปรุงยาหยูหงที่ได้ลอยตามขึ้นมาก็ได้กล่าวออกมาพวกเจ้าลองมองไปทางนั้นสิ เฟยหลงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้มองไปทางที่หม้อปรุงยาหยูหงบอกแล้วพบว่าตรงกลางของพื้นที่พื้นที่มีพระชีวิตและพลังปราณอยู่นั้นมีต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งขนาดของมันนั้นใหญ่อย่างมากไม่สามารถมองเห็นยอดของมันได้ลำต้นของมันราวกับเสาศักดิ์สิทธิ์ที่ค้ำจุนท้องฟ้าและผืนดินเอาไว้เฟยหลงที่เห็นภาพของต้นไม้นั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แปลกใจอย่างมากต้นไม้นี้มันอะไรกันความรู้สึกที่แปลกประหลาดนี้อีกด้วย หม้อปรุงยาอยู่หงได้มองต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นนั้นแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่หูเฝงความภาคภูมิใจแต่ถ้าสังเกตให้ดีแล้วก็ในน้ำเสียงนั้นมีความเศร้าปนอยู่ด้วยมันมีชื่อว่าต้นไม้หงปัญญา เมื่อเฟยหลงได้ยินชื่อต้นไม้ต้นนี้ก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่แน่ใจว่า ข้าเคยอ่านตำรามามากมายที่บันทึกเอาไว้ว่านานมาแล้วซึ่งมันคือตำนานเรื่องหนึ่งจากที่ข้าอ่านและคาดการช่วงเวลาแล้ว ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่โลกหงนี้ยังมีคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าขอบเขตเซียนและยังได้มีเรื่องราวมากมายที่ถูกบันทึกไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์สถานที่ลึกลับต่างๆมากมาย เละเหมือนว่าในหลากหลายเรื่องราวนั้นข้าเคยอ่านเจอเรื่องที่เกี่ยวต้นไม้ที่มีชื่อว่าต้นไม้แห่งปัญญาว่าเคยเป็นต้นไม้ที่มีความนึกคิดเป็นของตัวเองตัวมันในตอนเด็กนั้นเป็นเพียงแค่ต้นไม้ธรรมดาต้นหนึ่ง แต่โชคชะตาของมันได้เปลี่ยนแปลงไปเพราะได้พบกับสิ่งของบางอย่างที่ล่อนเลี้ยงมันเป็นระยะเวลานานจากต้นไม้ธรรมดาสู่ต้นไม้ที่มีสติปัญญาเป็นของตัวเอง ตัวมันได้ก้าวผ่านยุคสมัยมามากมายและนั้นทำให้มันได้เรียนรู้เรื่องราวของยุคนั้นนั้นมานับไม่ถ้วน เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบสามกิ่งของต้นไม้หงปัญญาตอนที่สองร้อยสิบสามกิ่งของต้นไม้หงปัญญาเสี่ยวไปที่ได้ฟังเรื่องราวที่เฟยหลงกล่าวออกมานั้นก็ได้กล่าวถามออกมาว่า งั้นพี่ใหญ่ท่านรู้หรือไม่ว่ามันมีอายุกี่ปีกันแน่และทำไมมันถึงมีชีวิตยืนยาวมากขนาดนี้ เฟยหลงได้ส่ายหน้าเป็นการบอกว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับต้นไม้หงปัญญามากไปกว่าตำนานที่ถูกบันทึกเอาไว้ในหนังสือ หม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความแปลกใจกับเฟยหลงไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้จักต้นไม้นี้ด้วยเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเฉยเมย ข้าแค่ได้อ่านหนังสือมามากเท่านั้นนอกจากที่บันทึกไว้นั้นข้าไม่รู้และกาลเวลาได้ผ่านมานานแล้วต้นไม้แห่งปัญญาต้นนี้ไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ ซึ่งสุดท้ายใครจะคิดละว่ามันจะมาอยู่ในหม้อปรุงยาหม้อหนึ่งซะได้เมื่อหม้อปรุงยาอยู่หงได้ยินเฟยหลงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้ตะโกนตอบกลับไป อัญญประกาศคู่ใครว่าข้าเป็นหม้อปรุงยาใบหนึ่งเท่านั้นตั้งแต่ที่บรรพบุรุษของเจ้ายังไม่เกิดข้านั้นได้ท่องเที่ยวไปทั่วจักรวาลตามสถานที่ต่างกับกับเจ้านายคนก่อนที่มีพลังแข็งแกร่งมากมายขนาดที่สามารถบเด็กขยี้โลกใบนี้ให้หายไอ ปอย่างง่ายดายอัญญประกาศคู่เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมากล้วยน้ำเสียงที่ต้มไปด้วยความอยากรู้อย่างมากกว่างั้นเจ้านายคนก่อนของเจ้าและตอนนี้อยู่ไหนหม้อปูรงยาอยู่หงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวตอบกลับไปว่า ตัวเขานั้นอาจจะอยู่ที่เดี๋ยวก่อนข้ารู้ว่าเจ้าจะหลอกถามเรื่องนี้กับข้าใช่ไหมข้าบอกได้อย่างเดียวว่าอย่าเมแต่จะคิดว่าจะล้วงข้อมูลเรื่องนั้นจากข้าได้อีกเด็ดขาด เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ล้มเลิกความคิดในการที่จะล้วงความลับต่างๆของหม้อปรุงยาหยุงแล้วครุ่นคิดอยู่ในใจข้าจะยอมล้มเลิกไปก่อนแต่ข้าเชื่อว่าอีกไม่นานมันต้องมาถึงวันที่ข้ารับรู้อย่างแน่นอน เฟยหลงที่คิดได้อย่างนั้นจึงจงใจเปลี่ยนเรื่องทันทีเอาละถ้างั้นเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้ละเจ้าจะเอายังไงฟมอปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันภาคภูมิใจว่า ต้นไม้นี้ก็ตามที่เจ้าบอกมันคือต้นไม้หงปัญญาเตเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวถามต่อไปอีกด้วยความรีบร้อนเตอะไรละ หม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวอธิบายให้เฟยหลงและเสี่ยวไปที่อยู่ใกล้ๆรับรู้ ต้นไม้แห่งปัญญาที่เจ้าเห็นนี้ในอดีตมันเป็นเพียงแค่กิ่งเล็กๆส่วนหนึ่งของต้นไม้หงปัญญาเท่านั้นต่อมาเจ้านายคนก่อนของข้าได้นำมาปลูกไว้ที่นี่จนมันเติบโตขึ้นมาอย่างที่เห็น ผมยังต้องใช้ทรัพยากรและสมบัติมากมายอย่างสิ้นเปลืองในการปลูกมันขึ้นมาอีกด้วยเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยความผิดหวัง มันเป็นแค่กิ่งที่เติบโตมาจากต้นไม้แห่งปัญญาต้นหลักเท่านั้นเหรอข้าก็คิดว่าจะได้เจอกับต้นหลักของมันซะอีกหม้อปรุงยาอยู่หงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้ตะโกนตอบเฟยหลงด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ เจ้าคิดว่าต้นไม้หงปัญญาเป็นต้นไม้ที่พบเห็นได้ทั่วไปอย่างนั้นเหรอเจ้าไม่รู้ซะเลยว่าในอดีตเจ้านายข้าต้องเสียสละทรัพย์สินจำนวนมากแค่ไหนเพื่อที่จะสร้างมันขึ้นมา ซึ่งแม้จะเอาทรัพยากรทั้งใดบนโลกใบนี้ของเจ้ามาเพื่อปลูกมัดนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เฟยหลงที่ได้ยินหม้อปรุงยาตะโกนใส่แบบนี้ทำให้เฟยหลงได้เตะกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่เหนื่อยหน่ายพอเถอะข้าเข้าใจแล้วว่าต้นไม้นี้มันสำคัญอย่างมากและมีประโยชน์มากมายแค่ไหน เสี่ยวไปที่กำลังใช้อุ้งเท้าของมันปิดใบหูเพราะไม่อยากฟังเสียงตะโกนของหม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ พวกท่านจะคุยกันอีกนานไหมตอนนี้เราต้องรีบกลับไปช่วยพวกที่อยู่ในเมืองชายเด่นทางตอนเหนือนั้นสู้กับเผ่าปีศาจไม่ใช่เหรอ เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบห้าค่ายกลปกป้องเมืองชายเด่นตอนที่สองร้อยสิบห้าค่ายกลปกป้องเมืองชายเด่นเฟยหลงที่เห็นแผ่นหินที่แตกหักนั้นก็ได้เริ่มครุ่นคิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นมา ทางด้านเมืองชายเด่นทางตอนเหนือนั้นตอนนี้กำลังต้านทานการโจมตีของทหารซากศพที่บุกเข้ามาราวกับว่าไร้ที่สิ้นสุด ทหารส่วนใหญ่ได้ต่อสู้กับทหารซากศพมาเป็นเวลานานแม้พวกเขาจะเป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ถึงระดับวิญญาณ แต่สุดท้ายแล้วพลังปราณย่อมถูกใช้ไปอย่างมากมายมหาศาลในตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นกำลังปกป้องกำแพงเมืองเหล่านี้ไว้ด้วยความมุ่งมั่น เพราะว่าถ้าหากปล่อยพวกทหารซากศพผ่านไปได้ละก็ไม่มีทางที่เมืองอื่นจะเตรียมตัวอย่างทันท่วงทีเมื่อทหารซากศพเหล่านี้บุกไปถึงแล้วพวกเขาจะถูกทำลายในที่สุด อย่าได้ถอยแม้จะเป็นเพียงก้าวเดียวพวกเราก็จะสูญเสียพื้นที่นี้ให้กับพวกมัน เสียงตะโกนของรองแม่ทัพคนหนึ่งได้ดังขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นทหารเหล่านั้นถึงแม้ว่าตอนนี้นั้นจะไม่สามารถช่วยอะไรได้มากก็ตาม เพราะพวกเขาก็รู้ดีว่าตอนนี้นั้นทหารเหล่านี้ได้มาถึงขีดจำกัดเต็มที่แล้วอย่างแน่นอนแต่ด้วยความมุ่งมั่นที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่ พวกเขานั้นไม่ได้สะดงความหวาดกลัวเมื่อพวกทหารซากศพได้โจมตีเข้ามาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยซึ่งทางด้านเจ้าเฉินได้เรียกเหล่าแม่ทัพและรองแม่ทัพที่เหลืออยู่เข้ามาประชุมวางแผนกัน ตอนนี้นั้นทหารสอนซากศพเหล่านั้นไม่ได้มีทีท่าว่าจะหมดลงแม้ว่าทางเราจะไม่ได้มีทหารที่เสียชีวิตมากมายเพราะการป้องกันที่เราได้เตรียมเอาไว้ แต่ข้าว่าคงอีกไม่นานที่พวกเขาจะไม่สามารถต่อต้านได้แล้วเมืองชายเด่นทางตอนเหนือหงนี้ก็จะถูกทำลายลง เมื่อเจ้าเฉินกล่าวจบเหล่าแม่ทัพและรองแม่ทัพคนอื่นก็ได้แต่นิ่งเงียบเท่านั้นเพราะตอนนี้พวกเขาก็หมดสิ้นหนทางแล้วเช่นกันไม่มีทางที่กำลังเสริมจะมาทันอย่างแน่นอนจากการคำนวณเวลาแล้ว เจ้าเฉินที่เห็นว่าไม่มีคนเสนอความคิดเห็นอะไรขึ้นมาเลนก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วกล่าวออกมาว่า ดูเหมือนว่านี้จะได้สิ้นหนทางแล้วจริงอย่างน้อยข้าในฐานะแม่ทัพหงอาณาจักรสายลมตัวข้าจะขอทำหน้าที่นี้จนถึงที่สุดจนถึง แม้เหล่าแม่ทัพเล่รองแม่ทัพคนอื่นจะไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแต่พวกเขาก็ได้เตรียมใจกันไว้แล้วว่าสุดท้ายอาจจะเป็นเช่นนี้ พวกเขาจึงแยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ตนเองอย่างถึงที่สุดเจ้าเฉินที่ตอนนี้เหลืออยู่ตัวคนเดียวในห้องหงนั้นก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกก๊อกเจ้าเฉินจึงได้กล่าวออกมาว่าเข้ามาเถอะ เมื่อสิ้นสุดคำพูดของเจ้าเฉินก็ได้มีหญิงสาวสองคนปรากฏตัวขึ้นเมื่อประตูบานนั้นถูกเปิดออกและเจ้าเฉินที่เห็นดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นพวกเจ้านี่เอง ทั้งสองคนนั้นคือซูซ่านและเจียงหงที่เดินเข้ามาด้วยกันสองคนเจ้าเฉินที่เห็นดังนั้นจึงได้บอกให้พวกเขาหาที่นั่งตามสบายก่อนจะกล่าวออกมา ข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อาจารย์ของพวกเจ้าสองคนจะกลับมาเพราะตอนนี้นั้นพวกเราก็เหลือไพ่เพียงใบเดียวที่จะปกป้องเมืองหงนี้ไว้ได้ ซูซ่านกับเจียงหงที่ได้ยินดังนั้นต่างก็นิ่งเงียบแต่แล้วตอนนั้นเองที่ได้มีทหารคนหนึ่งวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะผลักประตูออกแล้วกล่าวรายงานอย่างรีบร้อน ท่านแม่ทัพเจ้าสถานการณ์ในตอนนี้ก็หย่อย่างมากเพราะได้มีสัตว์อสูรซากศพระดับหลอมรวมปรากฏตัวออกมาแล้วขอรับ เจ้าเฉินที่ได้ยินเช่นนี้นั้นก็ได้รีบร้อนกลับไปที่กำแพงเมืองแล้วพบเจอกับสัตว์อสูรซากศพที่กำลังมุ่งหน้ามาจำนวนสิบตัวเมื่อมองสถานการณ์ในตอนนี้แล้วเจ้าเฉินตัดสินใจใช้ไพ่ใบสุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ เปิดใช้งานค่ายกลได้เมื่อเจ้าเฉินกล่าวจบกำแพงเมืองนั้นก็ได้ส่งประกายแสงอันเจิดจ้าขึ้นมาก่อตัวเป็นบาเรียครึ่งวงกลมที่ครอบคลุมทั้งเมืองชายเด่นเอาไว้ เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบหกกลับขึ้นมาจากหุบเหวตอนที่สองร้อยสิบหกกลับขึ้นมาจากหุบเหวเหล่าทหารที่เห็นว่าเมืองชายเด่นได้เปิดค่ายกลที่ไว้สำหรับปกป้องเมืองแล้วนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยความดีใจ ค่ายกลเปิดทำงานแล้วอย่างน้อยๆพวกเราก็มีเวลาได้พักหายใจบ้างก็ดี อืมข้าก็ว่างั้นละไอพวกทหารซากศพนี้มันยังไงกันพวกมันเตะละตัวนั้นที่ร่างกายที่ธนทานเรากับเร่เหล็กการจะล้มมัน ถ้าไม่ได้ค่ายกลระเบิดอัคคีและทางเรารู้จุดอ่อนของมันแล้วก็ข้าก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าพวกเราจะเป็นอย่างไร เหล่าทหารได้พูดคุกกันอย่างต่อเนื่องด้วยความยินดีที่อย่างน้อยในตอนนี้พวกเขาก็สามารถยื้อเวลาเอาไว้ได้นานขึ้นไปอีก แต่ทางเจ้าเฉินนั้นก็ไม่ได้รู้สึกคลายความตื่นตัวลงแม้แต่น้อยเพราะถึงแม้ค่ายกลที่ปกป้องเมืองชายเด่นตอนนี้มันจะแข็งแกร่งอย่างมาก แต่สุดท้ายการที่จะคงสภาพมันไว้เป็นเวลานานนั้นทางพวกเขาต้องจ่ายด้วยราคาที่มากมามหาศาลและด้วยการโจมตีของสัตว์อสูรซากศพเหล่านั้นอีก ทำให้พลังงานที่พวกเขามีอยู่อย่างจำกัดนั้นเริ่มที่จะลดลงรวดเร็วกว่าเดิม แม้ว่าค่ายกลจะสามารถต้านทานการโจมตีของสัตว์อสูรซากศพขอเขตหลอมรวมได้แต่ด้วยจำนวนของพวกมันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเวลาว่าพวกมันจะทำลายเมืองหงนี้ลงได้เมื่อไหร่ ซูซ่านกับเจียงหงที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเจ้าเฉินนั้นก็ได้ยินสิ่งที่ตัวเจ้าเฉินได้กล่าวออกมาทั้งหมด และรู้ดีว่าถึงแม้จะยืดเวลาออกไปได้แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถเอาชนะกองทัพทหารซากศพและสัตวหิตอสูรซากศพเหล่านั้นได้หรือท่านลุงใหญ่ตอนนี้พวกเราจะทำยังไงต่อดี เจ้าเฉินที่ได้ยินเจียงหงกล่าวถามตัวเขานั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ตอนเรกข้าก็จะส่งพวกเจ้ากลับไปยังเมืองหลวงแต่ใครจะคิดว่าพวกมันจะบุกเข้ามาอย่างรวดเร็วอย่างนี้และล้อมกรอบเราทุกทิศทางซูซ่านที่ยืนอยู่ใกล้ๆกับเจียงหงนั้นในตอนนี้กำลังคิดว่า ท่านพี่เฟยหลงท่านกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนกันแน่ตอนนี้ทางด้านทหารที่ได้มีเวลาพักจากการต่อสู้นั้นทำให้พวกเขาเริ่มที่จะนั่งคิดใคร่ครวญถึงเรื่องที่ตนจะทำต่อไปหลังจากนี้ โดยที่พวกเขาได้นั่งจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆถ้าข้ารอดไปจากสงครามครั้งนี้ได้ข้าคงได้ขอตอบแทนไม่น้อยจริงไหม อย่างน้อยถึงแม้ข้าจะตกตายลงณสถานที่แห่งนี้ทางอาณาจักรสายลมนั้นต้องให้เงินชดเชยแก่ครอบครัวของข้าเป็นจำนวนไม่น้อยซึ่งนั้นก็จะเพียงพอที่จะให้พวกเขาดำเนินชีวิตต่อไปได้แม้จะไม่มีข้าอยู่ก็ตาม เหล่าทหารที่ได้ยินสิ่งต่างที่เหล่าสหายของพวกเขากล่าวออกมานั้นก็ได้เริ่มที่จะกล่าวบางอย่างเพื่อทำให้บรรยากาศนั้นไม่หดหู่เกินไป เจ้าอย่ามัวแต่พูดเรื่องแบบนั้นเลยข้าเชื่อว่าพวกเรานั้นจะรอดกลับไปแน่นอน ใช่แล้วในอีกไม่นานกองกำลังเสริมจากเมืองหลวงก็คงจะมาถึงเมืองชายเด่นนี้และเหล่าตัวตนที่มีพลังขอบเขตหลอมรวมนั้นก็จะมาช่วยเราให้ชนะสงครามในครั้งนี้ ทางด้านที่ไม่ไกลจากส่วนบนของหุบเหวนั้นก็มีสถานที่หนึ่งซึ่งถูกเถาวัลย์ปิดอยู่จนไม่สามารถมองออกนั้นอยู่ๆก็ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้นตุ้ม หลังจากที่สิ้นสุดการระเบิดนั้นก็ได้มีเสียงโอดครวญของใครคนหนึ่งดังขึ้นมาอ้าวเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนพี่ใหญ่ไหนบอกว่าท่านมั่นใจอย่างยิ่งว่าฝีมือการซ่อมไอเส้มของท่านนั้นมันล้ำเลิศอย่างหาที่ใดเปรียบได้ยากไง เสียงที่ได้ยินนี้นั้นเป็นเสียงของใครไปไม่ได้นอกจากเสี่ยวไปซึ่งหลังจากที่เสี่ยวไปกล่าวจบก็ได้มีเสียงไอของใครดังขึ้นมาพร้อมกับกล่าวออกมาว่า แค่แค่เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน เสี่ยวไปเจ้าอย่าคิดว่าการโคซ่อมมันเป็นเรื่องง่ายดายนักสิตัวข้าที่มีพลังเพียงแค่ขอบเขตวิญญาณแต่กลับซ่อมไอเส้มมันได้ก็ดีแค่ไหนแล้วและถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นที่อยู่ในขอบเขตวิญญาณก็ไม่สามารถซ่อมมันได้ ถึงแม้คนผู้นั้นจะเป็นปรมาจารย์ค่ายกลระดับสีเหลืองก็ตาม เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบแปดหาวิธีกลับเข้าเมืองชายเด่นตอนที่สองร้อยสิบแปดหาวิธีกลับเข้าเมืองชายเด่นเฟยหลงที่ได้ยินเสี่ยวไปกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้ครุ่นคิดวิธีการที่คิดว่ารวดเร็วที่สุดเล้งกล่าวออกมา มีวิธีการหลากหลายอยู่เช่นการใช้พลังที่เหนือกว่าบุกฝ่าค่ายกลเข้าไปการให้ปรมาจารย์ค่ายกลที่ควบคุมค่ายกลในเมืองชายเด่นเป็นคนปิดการทำงานการให้ปรมาจารย์ค่ายกลที่มีความสามารถอย่างอาจเป็นคนเปิดช่องว่างเล็กน้อยให้เข้าไป เสี่ยวไปที่ได้ยินสิ่งที่เฟยหลงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ได้ถอนหายใจออกมาแล้วกล่าวกับเฟยหลงว่าพี่ใหญ่ท่านช่วยคิดวิธีที่เป็นไปได้หน่อยเฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็กล่าวตอบเสี่ยวไปกลับไปด้วยรอยยิ้ม ใครบอกว่าสิทธิเหล่านี้มันเป็นวิธีที่เป็นไปไม่ได้เสี่ยวไปที่ได้ยินเช่นนั้นก็หรี่คำมองเฟยหลงแล้วกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันแปลกใจ มันมีด้วยหรือตามที่ข้าคิดไม่ว่าจะข้อไหนก็ตัดทิ้งไปได้เลยในตอนนี้เฟยหลงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้หันกลับไปกว่ากับหม้อปรุงยาหยุงด้วยน้ำเสียงอันราบเรียบ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหม้อปรุงยาพูดได้แถวแถวนี้อาจจะมีความสามารถพอตัวหม้อปรุงยาหยูหงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้กล่าวออกมาอย่างรวดเร็ว ข้าเป็นหม้อปรุงยาที่มีความรู้ของการปรุงยาที่ราวกับไร้ที่สิ้นสุดเก็บรวมๆเอาไว้แต่ไม่ได้หมายความว่าข้ามีความรู้เรื่องค่ายอาคมถึงแม้ข้าจะเคยเจอมามากมายก็ตาม เฟยหลงที่ได้ยินเช่นั้นก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเห็นทุกครั้งชอบทำตัวโอ้อวดไม่ใช่เหรอหม้อปรุงยายูราวกับได้ยินเสียงที่เฟยหลงกล่าวออกมาจึงกล่าวถามออกมาด้วยความงงงวย ข้ารู้สึกเหมือนได้ยินใครกล่าวนินทาข้าเฟยหลงที่ได้ยินอย่างนั้นก็นิ่งเงียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสี่ยวไปและหม้อปรุงยาหยุงก็ได้พยายามครุ่นคิดหาทางออกอย่างรวดเร็วแต่สุดท้ายดูเหมือนไม่ได้มีความคืบหน้าเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งเวลาผ่านไปครู่หนึ่งเฟยหลงก็ได้กระบ่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันสงบ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่ามีข้าคนนี้อยู่เรื่องเกี่ยวกับค่ายกลจองเมืองชายเด่นนั้นไม่อาจที่จะขัดขวางข้าได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้มีปัญหาอยู่อย่างเดียว เสี่ยวไปและหม้อปรุงยาอยู่เห็นก่อนจะกล่าวออกมาพร้อมกันว่าเอาเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนมีปัญหาอะไรเหรอพี่ใหญ่มีปัญหาอะไรกันเฟยหลงได้มองกองทัพซากศพที่ล้อมรอบเมืองชายเด่นทางตอนเหนือเอาไว้ด้วยสายตาที่เร่งประกาย หม้อปรุงยาหยุงและเสี่ยวไปที่ได้ยินดังนั้นก็มองหน้ากันราวกับว่าจะพวกมันทั้งสองถามคำถามโง่ๆออกไปจนได้ เพราะว่าเฟยหลงเป็นคนซ่อมแผ่นหินที่เป็นส่วนหนึ่งของค่ายกลที่พาพวกมันทั้งสองออกมาจากถ้ำใต้ที่อยู่ลึกลงไปในหุบเหวแห่งนั้น ความเงียบได้เข้าปกคลุมทั้งสามจนเวลาได้ล่วงเลยไปเพียงชั่วครู่ก่อนที่หม้อปรุงยาหยูหงจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันราบเรียบงั้นพวกเจ้าทั้งสองไม่เข้ามาในพื้นที่มิติของข้าละ เฟยหลงและเสี่ยวไปที่ได้ยินเช่นนั้นดวงตาของพวกเขาก็สว่างขึ้นมาอย่างรวดเร็วราวกับว่าก่อนหน้านี้พวกเขาทั้งสองได้หลงในอยู่ในที่มืดมิดไร้ซึ่งทางออก แต่แล้วจู่ๆก็ได้พบกับแสงสว่างแต่หม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวขัดความคิดทั้งสองออกมา แต่ถึงแม้ข้าจะนำพวกเจ้าเข้าไปในพื้นที่มิติแล้วให้ตัวข้าลอยเข้าไปในเมืองชายเด่นซึ่งปัญหาเรื่องกองทัพซากศพเหล่านั้นได้จบไปแล้วแต่ยังเหลือค่ายกลอีก เพราะมีค่ายกลนั้นขวางกั้นเอาไว้ตัวข้าที่หลงเหลือพลังอันน้อยนิดจะเอาอะไรไปทำลายค่ายกลปกป้องเมืองได้เฟยหลงที่ได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่า แต่ข้าอาจจะพอมีวิธีบางอย่างเพื่อที่พวกเราจะสามารถผ่านค่ายกลปกป้องเมืองชายเด่นไปได้เสี่ยวไปและม่อปรุงยาอยู่หงที่ได้ยินดังนั้นก็มองเฟยหลงคาดหวัง เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยสิบเก้าค่ายกลเพลิงแผดเผาปฐพีตอนที่สองร้อยสิบเก้าค่ายกลเพลิงแผดเผาปฐพีเฟยหลงที่เห็นดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่า ถ้าข้าจำไม่ผิดแล้วก็ค่ายกลที่ปกคลุมเมืองขายเด่นทางตอนเหนือนั้นมีชื่อว่าค่ายกลเพลิงแผลเผาปฐพีเสี่ยวไปนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเต็มไปด้วยความสงสัย ถึงพี่ใหญ่จะรู้ชนิดของค่ายกลนั้นแล้วมันช่วยพวกเราเข้าไปได้ในค่ายกลนั้นอย่างไรหลังจากนั้นเสี่ยวไปก็มองเฟยหลงสลับกับมองม่อปรุงยาอยู่หงจนกระทั่งม่อปรุงยาอยู่หงกว่าออกมา เจ้าจะมองอะไรหนักหนาเจ้าแมวน้อยเสี่ยวไปที่ได้ยินม่อปรุงยาอยู่หงกล่าวออกมาแบบนั้นก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเสียดสีว่า ข้ามองค์แล้วทำไมตอนนี้ข้ากำลังครุ่นคิดอยู่ซึ่งมันก็ดีกว่าหม้อปรุงยาเก่าๆใบหนึ่งที่ลอยไปมาและพล่าไม่หยุด เมื่อบ่าวจบทั้งสองก็ได้มองหน้ากันราวกับว่าบรรยากาศในตอนนี้กำลังมีกลิ่นดินปืนเกิดขึ้นเฟยหนที่เห็นดังนั้นก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบพวกเจ้าจะทะเลาะกันทำไมไม่ฟังข้าให้จบก่อนละ เมื่อทั้งสองได้ยินเฟยหลงกล่าวห้ามจึงหยุดทะเลาะกันแล้วตั้งใจฟังสิ่งที่เฟยหลงจะกล่าวออกมา ในเมื่อข้ารู้ชื่อค่ายกลแล้วแน่นอนว่าตัวข้านั้นย่อมรู้เกี่ยวกับค่ายกลเพลิงแผดเผาปฐพีว่ามันต้องใช้อะไรสร้างรวมถึงทุกส่วนของค่ายกล เฟยหลงได้มองค่ายกลเพลิงแผดเผาที่กำลังล้อมรอบเมืองชายเด่นเอาไว้ด้วยสายตาที่กำลังวิเคราะห์ส่วนประกอบโครงสร้างจองมันจนกระทั่งเวลาผ่านไปชั่วครู่เฟยหลงก็ได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการตำหนิ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นค่ายกลเพลิงแผดเผาปฐพีที่สามารถแผดเผาศัตรูที่เข้าใกล้และโจมตีให้กลายเป็นเถ้าถ่านแต่ค่ายกลแผดเผาปฐพีนี้นั้นถูกสร้างขึ้นแต่ไม่ได้สมบูรณ์ครบถ้วนเหมือนต้นฉบับ เฟยหลงได้กล่าวออกมาโดยการคาดเดาจากสิ่งที่ตัวเขาวิเคราะห์เอามาจากการคาดการณ์ของข้านั้นคนที่สร้างค่ายกลนี้นั้นคงจะเรียนรู้แล้วทำความเข้าใจเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น มีหลายจุดที่มีข้อบกพร่องอย่างเห็นได้ขัดสำหรับข้าและแต่ละที่นั้นมีพลังปราณไหลเวียนน้อยกว่าจุดอื่นอยู่ถ้าขาทำการเทรกทรงจากจุดนั้นแล้วก็ข้าสามารถพาพวกเจ้าเข้าไปได้ เสี่ยวไปและมอบรุงยาอยู่หงที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เล่าออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบเช่นนั้นเจ้าจะรออะไรอยู่และรีบลงมือเร็วๆเข้าสิเฟยหลงก็ได้กล่าวตอบกลับไปข้าขอเวลาเตรียมตัวอีกไม่นาน ทางด้านเมื่อชายเด่นตอนนี้นั้นเจ้าเฉินกำลังพูดคุยอยู่กับชายชราคนหนึ่งซึ่งถ้าเฟยหลงอยู่ในที่นี้แล้วก็ตัวเขานั้นสามารถรับรู้ได้เลยว่าชายชราคนนั้นเป็นปรมาจารย์ค่ายกลคนหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เจ้าเฉินกำลังพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับค่ายกลเพลิงแผดเผาอยู่ แม่ทัพเจ้าตัวข้านั้นคงจะสามารถรักษาสภาพนี้ไว้ได้มากสุดอีกเพียงสองวันเท่านั้นเนื่องจากไม่มีแหล่งพลังงานเพียงพอเมื่อพลังงานหมดแล้วนั้นข้าเกรงว่าเมืองหงนี้คงจะ เจ้าเฉินที่ได้ฟังสิ่งที่ชายชราคนนี้กล่าวออกมาดังนั้นตัวเขาก็ได้เตะถอนหายใจแล้วกล่าวตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงอันเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง เพียงแค่นี้ข้าก็ขอบคุณท่านมากแล้วละเมื่อเวลานั้นมาถึงพวกเราคงได้เตะสู้กับพวกกองทัพซากศพเหล่านั้นจนกว่าจะตกตาย และข้าหวังว่าทางเมืองหลวงคงจะสายาวรถรับมือเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างหมดโจไตร่อไม่ก็ลดความเสียหายให้เหลือน้อยที่สุดได้อย่างน้อยๆสิ่งที่พวกข้าทำไปจะได้ไม่เสียเปล่า เมื่อเจ้าเฉินกล่าวออกมาแบบนั้นชายชราคนนั้นก็ไม่ได้กล่าวปลอมแต่อย่างใดเพราะตัวมันก็รู้ดีว่าการที่จะรักษาเมืองชายเด่นหงนี้ไว้ได้โดยที่ไม่มีกองกำลังเสริมที่แข็งแกร่งและค่ายกลเพลิงแผดเผานั้นคองอ จุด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 เทพจักรพรรดิสงครามตอนที่สองร้อยยี่สิบกองทัพซากศพบุกเต็มกำลังตอนที่สองร้อยยี่สิบกองทัพซากศพบุกเต็มกำลังทางด้านเฟยหลงได้วางแผนกับมอบปรุงยาหยุงและเสี่ยวไปสำเร็จพวกเขาก็รีบดำเนินการอย่างรวดเร็ว หม้อปนุงยาหยุงตอนนี้นั้นกำลังลอยไปมาระหว่างทหารซากศพอย่างรวดเร็วจนสามารถเข้าใกล้กำแพงเมืองได้แล้วแต่แล้วตอนนั้นที่อยู่หม้อปรุงยาหยุงก็ได้กล่าวออกมาว่า เวนเอ้ยตอนนี้พวกมันกำลังจะเตรียมโจมตีค่ายกลเพลิงแผดเผาปฐพีอย่างเต็มกำลัง เฟยหลงและเสี่ยวไปที่ได้เห็นเช่นเดียวกับหม้อปรุงยาหยุงแม้ว่าทั้งสองจะอยู่ในพื้นที่มิติที่แยกออกจากกันก็ตาม ตอนนี้นั้นได้มีปราณที่แปดเปื้อนไปด้วยขสามชั่วร้ายและจิตสังหารที่ไร้ที่สิ้นสุดได้รวมตัวกันก่อให้เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดเป็นเหล่าเมฆสีดำทมิฬ หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงหัวเราะอันเต็มไปด้วยความชั่วร้ายดังออกมา ฮ่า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 เจ้าพวกมนุษย์ที่ต่ำต้อยพวกเจ้ายังคิดต่อต้านข้าคนนี้อีกงั้นเหรออย่าคิดว่าค่ายกลของพวกเจ้านั้นจะยังคงอยู่ไปได้นานสักแค่ไหนเชียวข้าอย่างรู้นัก แต่ข้าไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไปแล้วและพวกเจ้าจงรับรู้ถึงพลังของข้าคนนี้ซะเจ้าพวกมนุษย์อันแสนต่ำต้อยถ้าพวกเจ้ายอมแพ้บางทีข้าอาจจะเปลี่ยนพวกเจ้าให้เป็นทหารซากศพที่มีชีวิตอันเป็นนิรันดร์ได้ เมื่อสิ้นสุดเสียงดังกล่าวปราณที่แปดเปื้อนไปด้วยความชั่วร้ายต่างๆก็ได้เริ่มแพร่กระจายออกมาอย่างรวดเร็วและปกคลุมกองทัพซากศพในอีกไม่นาน เหล่าทหารที่ประจำอยู่ตรงกำแพงเมืองที่เห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็รีบส่งคนไปรายงานเหบ่าแม่ทัพและรองแม่ทัพทั้งหลายให้รับทราบโดยที่ทางด้านเจ้าเฉินก็ได้รับรายงานอย่างรวดเร็ว ท่านแม่ทัพเจ้าตอนนี้พวกเราถูกพวกกองทัพซากศพนั้นถูกปกคลุมไปด้วยพลังปราณสีดำหลังจากสิ้นเสียงที่กล่าวให้พวกเรายอมแพ้นั้นเจ้าเฉินได้กล่าวออกมาว่า พวกข้ารับรู้เรื่องราวนี้แล้วเพราะว่าเสียงนั้นมันราวกับว่าดังก้องออกไปไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของเมืองพวกเราก็ได้ฟังมันพูดตั้งแต่ต้นยันจบ ทางด้านกำแพงเมืองทหารของอาณาจักรสายลมได้เตรียมพร้อมที่จะสู้กับกองทัพซากศพและนี่อาจจะเป็นที่ฝังศพของพวกเขาโฮกกกรักกกกอ เสียงคำรามของเหล่ากองทัพซากศพได้ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องราวกับว่าตอนนี้นั้นพวกมันได้รับพลังบางอย่างที่กระตุ้นความบ้าคลั่งให้มากกว่าเก่า ราวกับพวกมันได้รับคำสั่งเดียวกันทั้งหมดกองทัพซากศพได้เริ่มที่จะใช้ตัวพวกมันเองบุกฝ่าเข้าไปในค่ายกลโดยสุดชีวิต พวกมันไม่สนว่าจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และพวกมันนั้นได้รับคำสั่งที่เจ้านายของพวกมันได้สั่งเอาไว้ให้เดินหน้าต่อไปแล้วใช้ตัวของมันเพื่อที่จะทำลายค่ายกลนั้น ซึ่งแตกต่างจากตอนแรกที่มีเพียงแค่สัตว์อสูรซากศพขอบเขตหลอมรวมเท่านั้นที่โจมตีกำแพงเมืองส่วนตัวอื่นๆมีขอบเขตต่ำกว่าหลอมรอมได้แต่ยืนล้อมรอบค่ายกลโดยที่ไม่ได้โจมตีมันเลยแม้แต่น้อย เพราะพวกมันได้รับคำสั่งมาอย่างนั้นในตอนแรกเฟยหลงที่เริ่มประติดประต่อเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วราวกับว่าตอนนี้นั้นตัวเฟยหลงได้ครุ่นคิดเรื่องราวบางอย่างออก ดูเหมือนเจ้าว่าเจ้าปีศาจนั้นมันจะทำบางสิ่งบางอย่างตามที่มันต้องการสำเร็จแล้วอย่างแน่นอนมันจึงได้กล่าวออกมาแบบนั้นมอปรุวยาอยู่หงเบะเสี่ยวไปที่ได้ยินโขนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่า งั้นพวกเราต้องเปลี่ยนแผนกันไหมเฟยหลงได้ส่ายหน้าของตนเป็นการปฏิเสธแล้วกล่าวต่อไปอีกว่าไม่ต้องดำเนินการตามแผนต่อไป ทางด้านเจ้าเฉินที่เห็นกองทัพซากศพเหล่านั้นบุกเต็มโดยพวกมันหวังว่าจะเผาผลาญการใช้พลังงานของค่ายกลให้เร็วยิ่งขึ้น